แม่ว่า นี่ถ้าตีอื่นเยียนแล้วเยียนลาวแล้วไม่ใช่เขาตอบไม้ที่เรา ให้เห็นดูอีตายนี่ดูราจนว่า รำไม่เลือเลยหลงปางวันก็ไม่มีตบไม้ แต่นี่เลยแต่เจ้าตาล่าเจ้าอย่างเย้ยนี่ เขาใจดีเขาดูซ่าเขาเลยดูราอยู่อันนั้นไหมนะ ได้อยู่เดือนหนึ่งเป็ดอุ้นดูรารำแค่นี้ นะ เต้นนานๆได้มาเนี่ยก็คือนี่เขาหยิบลากเอาแม่เออ ได้มารำแล้วแม่เอ้ยแม่บุญอ้ว นะแม่นะ อย่างเต่านี้เลยไม่นาตาล่านี้ ยับมาเลยตาแม่งูไปนั่งไกลดูราจีดยาครบแล้วแม่เออ อาเกม ยามาบ้านนะแต่ว่านะ ไอ้ไรลาวเหล่านี้ นะแม่นะมาแล้วถึงแล้วนะครับก่อนอื่นทิปนิ่มหน่อยๆนะแม่นะ ต้องขอทำความเคารพนะครับไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูหมอตายายโดรานะครับบารมีตาพรานบุญ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูหมอตายายควายสายควายคว้าต่างปีต่างเปและโดราต้องขอความกราบไหว้ไหมนะครับคืนนี้ และการตันที่เป็นวัวเรือย่อยนั่นก็คือตันเจ้าอาวาส ตันซาตาง ที่มีน้ำใจเพ่เพื่อเกือการุณงากับโดรา
จ้าเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นโดรามาจากที่ไหนตันอาตานุ่นมดนะ ถึงคืนนี้พวกเรานี้ ก็ได้มารำก็ถือว่า บายใจน้องนะ
จ้า
เปลี่ยนหัวจังเท่าบ้าง อยู่ได้อยู่เมตันว่าโดรารำไม่ใจยุดนี้ถึงเครื่องไม่สักกันเลยเนาะ พอมานาบข้างมันตีกันเลยตันว่าทีนี้
แล้วใจนี่บันผือนี่โม่นี่บันผือนี่เต้น เราก็ต้องมายื่นเบียดโรงต่างกว้างยับเลยจ้า บ้าจริงเหรอมายื่นเบียดบ้าอยู่ยี่โม่นี่บันผือสักที
เบียดจัดบา
กาดุน
กาดอุ่น ไม่โดดซ่า
ไม่รู้จ้า
เปรต
อะ
เปรต
เป็ด อีนัว
มึงอันนี้ มายื่นบาวท้องว่ำกันไปตอนเดียวใจ
ได้ฉีดยาแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่ ฉีดยาวัคซีนไอ้โควิดเนอะ
มานี่กันบาตายักษ์ดิ
บอกก็บาตายยัก
กลับมาแล้วตึงแล้วนะครับนะ
โดยนู่ไปยืนไกลจัง
กาดโควิด
กราดไรไม่ต้องกราดแล้ว วัดต่างๆนี่แกไม่อาคาวพืชโควิดนั้น
ไม่ให้ข้าวพืชแนะ
ไม่อาคาวพืช มาแล้วตึงแล้วนะครับโนราก็ต้องไหว้นะครับนะ
ครับ
เมื่อกี้นี้ต้องน้องเท่นไหว้ไปแล้ว
ไหว้ไปแล้วมั่งบิ้วไหนบนไหนกลอนกันหนองไหว้ไปแล้ว
มันครับเราต้องเรา รูดซ่านะนะน้องนะผู้ลินบันจังเรา
ค่ะ
ว่าเราต้องนมัสการนะน้องนะพระในโบสถ์ในบัวนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในวัดอย่างใหญ่แห่งนี้นะครับนะแล้วก็นมัสการไปถึงเจ้าอาวาสนะครับนะทางองค์อดีตและก็องค์ปัจจุบันนะครับคือท่านสตางค์นะครับนะ
ครับ ครับ ครับพี่ครับ
โอ้นี่วัดใหญ่โตมาโอ้ล้านน้องนะ
ที่หนามผู้วัดก็
จมปู
โอ้แม่เอ้ยแม่ตันใจเดินไปมุมไหนจมปูเป้
ชมพู่เป้
ห้องน้ำห้องไรกัน
มึงเละสิ้นแต่เก้าอี้ตายอีกเลย
เฮ้สิ้นแต่ขั้นนะ
ฮะ
สิ้นแต่ขั้นอยู่ในห้องน้ำ
มึงก็ไปสังเกตถึงกัน
ไม่เลยตานตังนี่สร้างเป็นเอกลักษณ์น้อง
อ๋อเป็นเอกลักษณ์
นี่ตอนนี้วัดดังใจได้เลยว่ะ
อ๋อดัง
ดัง
เพื่อนแน่
ไอ้เด้อ
โดรานี่เลย
โอ้โนรา เอ๊ะแต่ว่ากลางวันดังวันนั้นเลยก่อน
ไอ้เลยอ่ะ
ลูกตัดเลย
ลูกตัด
โอ้ตาพรานบุญนี่แกศักดิ์สิทธิ์นะน้องนะ
ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ นี่ว่าก็เราต้องข้อแนะนำตัว
แนะนำตัว
นะน้องนะนี่น้องแนะนำยัง
ยังไม่ที่เอาปีนั้นนะเป็นปีแนะนำ
นะครับนะผมนี่ชื่อโนราพงษาเจริญศิลป์นะครับนะ
ครับ
เราบ้านเกิดในยุสุราษฎร์ธานี
อ๋ออยู่สุราษฎร์
มันเด็กสุราษฎร์พี่น้องแต่ว่านั้นเลยมาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุภัทร
อ๋อ
นั่นแหละครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับนะปรบมือทีที่แม่
เป็นฝากแต่ตัวแต่ไม่ควักหัวกันนี่ ได้เป็นกระชื่ออยู่นี่เลยไม่ฝากหัว
ฝากหัวกัน
ควักหัวไว้กัน
นะแม่นะ
หัวเจียวคาดอยู่มึงหวะ
ไม่กระเสื้อนะ
เอาน้องเอา
น้อง กับพวกมโนราหลงเทนดาวรุ้งพี่น้องครับเป็นเด็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันแม่
อ๋อนี่สุราษฎร์กัน
สุราษฎร์กัน สุราษฎร์เรากล้องดีกันลุยไป
มัน
อาทิเจน
อาทิเจน
ไข่
ร้อยก้อยอยู่
ไข่แดง
ไข่เค็ม
ไข่เค็มโอ้ยกัน
โอ้ยต่างไข่ต่างโอ้ย
มันต่างไข่ต่างโอ้ย
ตืบไหม
อะ
ตืบ เต้าเต้านี่อย่างยัง
โอ้มัน
แล้วที่คาดไม่ได้เลย
ไอ้ไรน้อง
โรงพยาบาลบ้า อยู่สุราษฎร์เพ่ตันว่าตันใจอะไร
เออ
อันนี้ขึ้นเจอเลยโรงพยาบาลบ้า
โรงงานโรงพยาบาลบ้า มัน
สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีตันว่าดีบ้านเราจริง
ฮะ
แต่ได้โรงพยาบาลบ้าไปตั้งอันก็ไม่รู้
มันอยู่ขู่กันเนาะ
แต่ก็ว่า สงขลาปราสาทสุราษฎร์บาในกองจองกันแล้วนะสงขลาอย่างโรงพยาบาลปราสาท
โรงพยาบาลปราสาท
สุราษฎร์เราอย่างโรงพยาบาลบาตันว่า
มัน
ก้าวกันแล้วแหละ
เอามาคนต่อไปนะน้องนะ
ลูกก็ชื่อลูกฟิล์มนะ
อ๋อนี่ลูกฟิล์ม
ฟิล์มนะ
ฝากตัวฝากหัวใจฝากหัวไว้กันนะแม่นะ ฝากไอ้มด
คนแก่น้อยนี่น้อง
ตบมือกันจังเราหน้าตาดี
หน้าตาดีว่าแม่ด้วยแม่
ว่าอยู่ที่ไหนบ้านนี่อยู่ไหนน้อง
บ้านยุคน้อง
โอ้บ้านอยู่น้องโอ้ยเด็กน้องเหมือนน้อง
ก็ไม่ไกลแต่น้อยตรงนี้
ไม่ไกลแต่ใดมาถึงซับสุดท้ายนะน้อง
คน
นี่คนนะ
คนกันอย่าชอบตา
เฮ้
รอย
แม่แม่
อีนี่ไม่ใช่ยุตีง่ายๆกัน
ใจ
เขาไปเอามาจากนู้น
จากน้อยลง
นักเรียนแลกเปลี่ยน
โอ้นี่นักเรียนแลกเปลี่ยน
สองภาษา
โอ้ แต่ใจโดมขึ้นมานั่นเลย
มานักเรียนแลกเปลี่ยนตกใจเลย
แต่ต้องนี่แกนได้นี่เลยการแต่งหน้าวันนี้
เสียง
ก้าวกับทีมวัดเลยบล็อกตาที่เจ็บปู
ที่จับปู
มันว่าเยี่ยวรางวัลข้างทานตางอิดว่าบล็อกตาต้องเอาใจทานตาง
อ๋อนี่
ต่าง ก็ปันนี้ตาเดียวพอรำเสร็จนั่นทอดเปลือกตาไว้ที่วัดนี้แหละ
ได้แล้วต้นแต่มันเอาอะไรบังด้วยตามันเรา
เอามาเล่นมาน้อง
นักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่นี่
เฮ้ เสียงหวานจังเติ้นว่า
เสียงเปรี้ยวจี๊ด
เสียงเปรี้ยวจี๊ด เสียง อ๋อ
เออ เอา
มารยาท
มารยาทดี
ปรบมือ ปรบมือ
สวัสดีอ่ะ
ไหนมึงว่าแลกเปลี่ยนอะไรอีกเลย
แลกเปลี่ยนอะไร มึงเอาปะนั่นเหรอ อีฟิล์ม เอาภาษาได้เล่า
ภาษาได้เล่า
มาอื้ออีอยู่
สวัสดีอ่ะ บ่แม่นยองโอนนะ
มันคาย
ฮะ คายบาดได้มุกอี
แล้วมุกอี
แล้วมันพูดนี่มึงเอามา มึงไปเลยคนพูด
มันปากแหว่งเพดานโหว่
แล้วแต่งหน้าลั่งรงมาว่า อายว่าอาย อ้ออาปาอายว่าอาย
อาย
มันคายว่าคอยาผ่าได้คาย
โอ้
ไอ้นี่ต้องภาษาแต่เรา
สวัสดีอ่ะ
ฮะ
สวัสดีอ่ะ
เอามีไหมคะมันว่า เอามีไหมคะ
อ๋อ ใครมีเออ
แม่มันใคร
โดดได้บาไรมาใกล้มีอยู่หรอก
ว่าสวัสดีอ่ะ
เอาไหมคะมันว่า
สวัสดี สวัสดีอ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เบอร์กันกูเลย
เฮ้ย มันนี่จากบนตาพรานบุญกูว่าไอ้กวาง
สวัสดีอ่ะ ยอมบัดยาอีอ่ะ
ชื่อพัดวี
ฮะ
พัดวีวะ
ว้า องค์ปัจจัย
ชื่อพจนี
ปัจจารี
อ๋อ พัชรี
เออ พัชรี นั่น นั่น มันร่นแล้วนะ
มัน
ร่นแล้ว
ละมาเอายี่มาว่าอุ้มยี่ปัญญามันอาย
จัดไม่รู้กวางกำเดียวไหมเออ
สวัสดีอ่ะ ยองบัดอาอีอ่ะ บ้านอยู่นครศรีธรรมราชอ่ะ
อ๋อ แม่มันใคร
ใครไอ้มึงเล่นไงดีนะ
ว่าอยู่นครศรีธรรมราช
แม่มันใครกล้วยเป็นวีธรรมราช
นครศรี
อ๋อ อยู่นครศรีธรรมราช
เมืองอ่อนห้วย
นี่คำว่าคำที่ออกสระอี ซี พี ที นี่อย่าแหลงไงบอยนักเลง
มันออกคำเดียวนะ
มาอยู่แอไม่ก็เห็น
อ๋อ ว่าอยู่แค่ไม่ไกล
มาอยู่อ่ะ
ฮะ เราใครได้หาอยู่เรา ไม่มีใครได้หา บอกว่าบ้านอยู่
เออ ไม่มีใครได้หา กันไม่ใช่แตงโมก็ไม่หาพืชมึง เออ ไม่เคยได้หาพืชเล่นกันอยู่ปะนี้
ไม่มีใครจะหา
บ้านลุงนะ นี่นะ ไม่รู้เรื่องแล้ว ไอ้มุกอีมันนี่ ไอ้
ไม่รู้เรื่องคำเดียวกันกู
แล้วมึงก็บอกว่าบ้านอยู่ไหน กูไม่ได้เที่ยวหาอยู่ เติ้นเข้าใจไหมแม่ เบอร์มันว่าเที่ยวหา เที่ยวหาเลย หรือไม่ได้เที่ยวหาอยู่
ว่าบ้านอูยังอูอา นี่อา วัด
อ๋อ ทารา
กูแกอีบนมวนดอบช่อง
บ้าน บ้านอยู่ทาลา
บ้านอยู่ทาร่าเอานี่เด็กทาร่าหน่อย โอ้นี่เด็กทาร่านะเฮ้ยส่งได้จริงนะ
มาอยู่ว่างแหวก
เอา
เปิ้ลกินแมงลักมาไหม
ไม่จ่าย ก็จ่าย
อืม
อยู่ โอ้ ตกใจตกลีนเด้อ
อัง
อยู่กังอะไรมึงก็ไม่ใช่ลิง
อังอังอัง
อยู่ล่าง
โอ้อยู่ล่าง
วะวะ
วัด
เออ
อยู่ล่างวัด
วะอะไรอัก
ว่ามันบอกว่าบ้านมันอยู่ว่างล่างว่าอะไรล่าง วักวักวักอยู่
โอ้ยยังแบบเงียบ
เออมาเรามาได้หน้าเตกันว่านะ
ว่างโลกว้าง
โบราณก็ต้องหนังน้องเออหนังหนักด้วยหนังเก้าอี้นะน้องนะเออยกนักมายกนักมามามา
อ๋อหนังหนักนะ
โนราโบราณก็หนังหนักน้องเออต้องหนังหนังพี่นี่แหละเอาเด้อ
หนังกันในโป้เลยมาปื้อฉีดยาปีเร็วไหมเออไม่ติดแล้วโควิดนะ
อังอัน จะไปไอ้
เอ้ยทั้งพร้อมๆกันหนึ่งสองสามสี่ นะนั่งพร้อมๆกันนะเอามายืนให้เอง หนึ่ง สอง
หนังให้เหมือนเพื่อนนะ
หนึ่งสองสาม จะยินวันผิดเผือนเหล่าเล่า อีหันหน้ามาได้
ไม่มึงไม่ตองของมันมูอี
เอาหยอกก้าหยอกก้าปลอม
ยกข้ากันแล้ว
หยอกก้ากันโบราณโบราณ
ไปโอ่งเลย
ฟังได้กลางว่านะ
เออเอากลางขวา
หนึ่งสองสาม ได้ไหม
ได้
ไม่มึงอะตั้งกูอะได้ไหม
โอ้
จะปีดก่อนเลย ไอ้ไรเล่า
มันอวบโอ้ไงเดียว
เอามันอวบมันหยวบลงเอาไม่หนึ่งสองสามอย่าเล่นนะ
ไหนทำไม่ให้ก็มึง
อีมึงเก็บหนังกูอีกวิด
อีมึงหนังควายนี่
มันยังไอโอ
หนึ่งสองสามหยอกก้า เอาพัดจะปืดมาลูกกู
อึดอัดจัง ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวจอยให้เขาขึ้นก่อน ไม่ต้องแขบ มึงอันไหว้หลังเพื่อน
อ๋อ มือ
มือไรแล้วพี่บ่าวเอ้ย
มือเอ้ย มือกา 10 นิ้ววันทากายโยไว้
วันทากายโยไว้
มือลูกตั้งข้าวตอก นี่ นี่
ข้าวตอก
อ๋อ นี่มือลูกตั้งข้าวตอก 10 นิ้วจะแทนดอกไม้
น้องเออ ตั้งข้าวตอก 10 นิ้วแลงแทนดอกไม้
อ๋อ ลูกมานั่งย่อย่อ
ย่อเลยน้องเออ
มานั่งย่อไหว้ ไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรม
อ๋อ น้องเออ นั่งย่อไหว้ ไหว้คุณพระพุทธพระธรรม
ถัดมาจะไหว้คุณพระสงฆ์
อ๋อ ไหว้ตามปีนาพระสงฆ์
บำรุงไม่ให้ลูกตกต่ำ
อ๋อ น้องเอ๋ย ไหว้พระสงฆ์บำรุงไม่ให้ตกต่ำ
อ๋อ ไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรมมาประจำในร่างกายา
อ๋อ น้องเอ๋ย พระพุทธพระธรรมมาประจำในร่างกายา
เมืองคอนแก้วข้า
เมืองคอนแก้วข้า
ยังมีพระบรม
มาเมืองคอนแก้วข้า ยังมีพระนวบรมละน้องเออ มีพระบรมละน้อง มีพระบรม เมืองคอนแก้วข้า มีพระบรม
มาเอ้ย น้องเอ้ย ไหนน้องทำนะว่ามา
อ๋อ เดพี่เดนี่น้อง
นี่น้องทำว่ามา
ทำว่ามา
ไหนน้องทำว่ามา
ทำว่ามา
ไหนน้องทำมา
โออามา อูเออามา นูมากามา อีกามา อีเอาอามา อา อา อามา
ร้อย อีนี่ร้อย ร้อย ฟังไม่รู้เรื่องแต่ถามมันเลย แน่ทำหัวมา
อันนี้
ทำหัวมา
มานี่มานั่ง
มานี่มานั่ง
ไหนน้องทำหัวนั่ง
นี่แหละนั่ง
ไหนน้องทำนั่ง
ทำหัวนั่ง
ไหนน้องทำหัวนั่ง โอ้ ไหนน้องทำหัวยืน ให้กระฉับกระเฉงนิดๆ เด่น
ให้พร้อมๆ กันทีน้อง
ให้พร้อมๆ ที่สองคนนั้น ไม่ต้องหา ไม่ต้องหา
แล้วไม่ต้องหา
ทำได้
ไอ้ไรเรา
เล็บจูด
อ๋อ
ไหนน้องทำหัวยืน
ทำหัวยืน
ไหนน้องทำหัวนั่ง ไอ้ยา จังหวะไม่ได้เลย
มึงแหละพร้อมเพื่อนดี
อยู่แห้งกัน ให้พร้อมๆ ไหนน้องทำหัวนั่ง ทำหัวยืน
ทำหัวยืน ทำหัวยืน
ไหนน้องทำหัวนั่ง
ทำหัวนั่ง
ทำหัวยืน
ทำหัว ยืน
รำว่านั่ง รำว่ายืน
รำว่ายืน
นั่งนั่งยืนยืน
นั่งยืน
ไอ้ยา
อีนี่โย ตามใจเล่นไม่ได้
ซอยโล
ต้นอย่าพามาทีทีหลัง
แล้วใครพามาเบิ้มผมมันตามล้อรถมา
เล่นไม่ได้เลย นี่นั่งนั่งยืนยืนนี่ ทำเหมือนกันนี่
เออ เน่เข้ามานั่ง
เข้ามานั่ง
นั่งเน่นั่งชม
นั่งชม
เน่นั่งชม
นั่งชม
อ๋อ ชมไปแล้วสาวเอ๋ย
ชมไหมนะ แลลีลาการชม รำกัน รำตาม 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 อันแรก เฮ้ เฮ้ รำตาม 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 ทำมาชม มาชมนี่ชมเมือง เด้เมือง
นั่นชมเมือง
ไอ้ชมนี่ชมเมือง ในเมือง
หอบ หอบ
อ๋อเปล่า
เออนานๆรำเลยแม่
เกเร็ว
เก๋แล้วก็
แต่ตั้งแต่เดียวไม่รู้ฉันรำไม่รู้อะไรรำตามอยู่กันนี่
อีรำกันวะ
<laughs> รำกันเออ
อี อย่าเงียบเลย
ให้น้องทำว่าเมือง
นี่แล้วทำว่าเมือง
เมืองไอ้เมืองคน
เมืองนี้เมืองคน
นั่นละเมืองคน เมืองไอ้เมืองคน จะทำหัวแก้ว
ทำว่าแก้ว
ทำหัวแก้ว
นั่นแหละแก้ว
นี่แก้วข้า
แก้วข้า
นี่แก้วนี่ข้า
แก้วข้า
ทำหัวพระ
ทำว่าพระ
ทำหัวพระ
ทำว่าพระ
พระเดบรม
พระเดบรม
นั่นมา
นั่นมา มานั่งมานั่งนั่งชมนั่งชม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 เมืองชมเมืองเมืองคนเมืองคนแก้วข้าแก้วข้าทำพระทำพระ
บรมบรม
มีพระบรม
เมืองคนแก้วกาแก้วกายังมีปลานะว่าบรมละน้องมีปลาบรมละน้องมีปลาบรมเมืองคนแก้วกามีปลาบรม
ไหนละน้องน้องเอ้ยน้องทำผู้หญิง
ทำผู้หญิง ทำผู้หญิง
น้องทำผู้หญิง
ทำผู้หญิง
ในละบ่าวบ่าวเออน้องทำผู้ชาย
นั่นผู้ชายนะ
ใช่
โอ้ยยาโอ้แม่นแม่นแม่นโอ้ยยาโอ้ยยาอู้
เอ้ก็ไอ้ทำใจไม่ใช่กิ่งก้อง
โอ้ย
อันนั้นกิ่งก้องแล้วเตียง
เออทั้งหญิงทั้งชายนางกราบไหว้
ทั้งหญิงทั้งชาย
นั่งกราบไหว้บังคมกัน
น้องกราบไหว้บังคมละน้องกราบไหว้บังคมทั้งหญิงทั้งชายกราบไหว้บังคม
สักทีก็ลาวน้องบ่าวเออให้น้องทำว่าพระ
ทำเลยพี่นาน้องทำเลยว่าพระนะพี่นา
ไอ้ร้อย
อย่ารวบเลยอย่ารั่วรั่ว ไอ้ลูกก็ไม่สนใจได้เร็วนู่น
อีนี่เปล่านี่ยุ่งกับอีนี่ยุ่งมันอยู่คนเดียวมันเล่นกันไม่ดูเรื่องเล่นกันไม่ดูเรื่อง
อย่าว่ามันเทียนดูมัน
ว่ามึงอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำปีนาน้องทำว่าพระ
นั่นช่องคนทำพระ
ทำว่าพระ
พี่ทำพระบรม อันนี้แหละพระบรม
พระบรม
อยู่กลาง
มันกลางในกลางเมือง
พารา
เดพระบรม
อยู่กลางเมืองพารา
นั่นพระบรม
อยู่กลางเมือง
กลางเมืองพาราน้องกลางเมืองพาราละน้องกลางเมืองพารานั่นพระบรมอยู่กลางเมืองพารา
สักทีก็ลาวและน้องบ่าวเออให้มึงทำยอดสุด เฮ้
ไอ้ไรเลยไรกันเรา
เลยอด
น่ายอดได้มึงตรงกับควายนั่นกัน
เราสมมติว่าเราเลยยอดพระธาตุ
อ๋อนายอดพระธาตุจาราน
อ๋อนี้ ไม่ใช่บาปหลบเรา
ความรู้ ไม่ใช่บาปเรา
มันแรงก้าวการก้าวงานนั่น
โอ้มีความรู้เลย
นี่เรา นี่ที่เล่นเล่นมานี่เราเล่นในบทพระธาตุ
อ๋อนี้
พระธาตุที่ไหนน้อง
นครศรีธรรมราช
โอ้ใช่ได้ใช่ได้
อ๋อนี้เลยทำว่ายอด
ทำว่ายอ
ยอดเดยอดสุด
ยอดเดยอสุด
ไม่ยอดสุด
ยอสุด
ทำกล้องแก้ว
กล้องแก้ว
ทำกล้องแก้ว
ลุงแก้ว
แล้วมันดูพลายแก้ว
ปลายแปลว
ต่อนี่ต่อตา
ต่อตา
ต่อตาต่อตุ๊ด
ยอดสุด
กล้องแก้ว
ลุงแก้ว
กล้องแก้ว
ลุงแก้ว
พลายแก้ว
ปลายแปลว
ปลายเพลว
ปลายแปลว
ต่อตาต่อตาต่อตุ๊ดกล้องแก้ว
ปลายแปลวต่อตา
ยอดนุ่นรอแก้วมันปลายเปลวโตตาละน้องปลายเปลวโตตาละน้อง
ต่อตาละน้องปลายแปลวต่อตา
ปลายเปลวโตตา
ยอดสุด
รองแก้วปลายเปลวโตตา
ทำน้องน้องนะเรามาทำวัดทัดโอ้ทำไปแล้วเศร้า ทำเดวัดทัด
ทำว่าทัด ทำลงมา ลงนั่นลงมา ทำว่าบอ
นี่คำว่าบอ
บ่อนั่นบ่อเงินไอ้บ่อนี่บ่อทอง ทำว่าทอง บ่อทอง
บอทอง
ไอ้บ่อนั่นบ่อทอง ทัดตำ
ทัดทำ
ทัดตำลงมาลงมาบ่อเงินบ่อเงิน
ตัดตามลงมาลงมามีโบเงินแล้วก็โบทองอะน้องโบเงินโบทองละน้องโบเงินโบทองตัดตามลงมาโบเงินโบทอง
โอเลตาพันนาไม่ได้พี่นะ
ไม่ได้
พันนาไม่ได้เพราะมันมีมากมายไม่ไกลก็
โอ้น้อง ไม่ได มีมากมายนะว่าก่ายกองอะน้องเออ มากมายก่ายกองละน้อง มากมายนะว่าก่ายกอง เราพันนาไม่ได้มีมากมายก่ายกอง
รีด หมดรอบ
หมดรอบ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยนะ
แหลงหอบพันโนรา
ใครว่าโนรารำหรอยนะครับ ปรบมือดังๆ ทีแล้วแม่ ให้ชมอยู่นั่นแหละน้องนะ
แลได้เลยนะแม่นะ
แลได้ไหมแม่ หรือว่าไม่รู้เรื่องเนตรเลย มันไม้พัดก็แหลงพันนั้นไหม โอ้ ครับ สำหรับเรานะครับ ฉากของเรานี้เราขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ฉากต่อไปนี้พบกับโนราโทน
ครับ
ครับ แล้วก็โนรา